อาจเปิดตัว iPhone 13 วันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ใช้ชิป Apple เอ สิบห้า Bionic ให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมฟีเจอร์ใหม่ Reverse Wireless Charging อาจเปิดตัว iPhone 13 วันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ใช้ชิป Apple เอ สิบห้า Bionic ให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมฟีเจอร์ใหม่ Reverse Wireless Charging มีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ iPhone สิบสาม Series ล่าสุดก็ได้มีการเผยถึงฟีเจอร์ใหม่อย่าง Reverse Wireless Charging ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยแหล่งข่าวต่างประเทศได้ระบุถึงฟีเจอร์ใหม่บน iPhone สิบสาม Series ว่าอาจรองรับฟังก์ชัน Reverse Wireless Charging ที่เป็นการชาร์จไร้สายแบบย้อนกลับสำหรับแปลงตัวเครื่องเป็นแท่นชาร์จไร้สายให้กับอุปกรณ์อื่นๆ ซึ่งฟีเจอร์นี้มีให้ใช้งานบนมือถือของ Android ในปัจจุบันหลายรุ่นแล้วครับ ฟังก์ชัน Reverse Wireless Charging บน iPhone สิบสาม Series จะอาศัยแถบแม่เหล็ก MagSafe แบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม จึงรองรับกำลังไฟที่มากขึ้นครับ และมีข้อมูลจากทาง เอฟ ซี ว่า iPhone สิบสาม Series จะรองรับ Reverse Wireless Charging ที่ ห้า วัตต์ครับ สเปคหนึ่งของ iPhone สิบสาม Series คาดว่าจะใช้ชิป Apple เอ สิบห้า Bionic ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมระดับ ห้า นาโนเมตร ซึ่ง สอง รุ่นท็อปอย่าง iPhone สิบสาม Pro และ iPhone สิบสาม Pro Max จะใช้หน้าจอแบบ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี รองรับค่า refresh rate ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เป็นครั้งแรกของ iPhone เลยครับ ให้กล้องหลังเลนส์ Ultra Wide ที่สามารถขยายค่ารูรับแสงให้กว้างขึ้นเป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด และรองรับ Auto Focus อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันเกี่ยวกับฟีเจอร์ที่ว่านี้นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ คาดว่า iPhone สิบสาม Series จะเปิดตัวในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ